เวียงหมอก ประพันธ์โดย เงาฉัตร ตอนที่ 1 คำเตือนจากหมอก ในสายหมอกหนา ทุกคำเตือน ล้วนแฝงความจริง ที่ไม่มีใครอยากเชื่อ
รุ่งเช้าของเมืองเวียงหมอกในวันหนึ่ง สายหมอกหนาแน่นยังคงเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เคยจางหาย มันปกคลุมทั่วพื้นที่ ราวกับผ้าขาวที่ซ่อนความลับของเมืองไว้ บ้านเรือนทรงเก่าของเมืองล้านนา ทอดตัวเงียบสงบสองฝั่งถนนสายเล็ก เสียงลมพัดผ่านกิ่งสนใหญ่ ก่อให้เกิดเสียงหวีดหวิวเบาๆ คลอไปกับเสียงนกร้องอย่างแผ่วเบา เป็นความเงียบสงบที่เหมือนจะมีบางอย่างผิดปกติ
บากล้าออกไปนอกบ้าน ก่อนหมอกมันจางนะ
เสียงเฒ่าคำแสงผู้เฒ่าประจำหมู่บ้านพูดขึ้นในวงสนทนาที่ลานวัด คนเฒ่าคนแก่หลายคนพยักหน้าคล้อยตาม รอยยิ้มที่เคยอบอุ่นของพวกเขา แฝงความวิตกกังวล
แม่นแล้ว ตาเฒ่า เมื่อคืนได้ยินเสียงหมาจ๊อกจ๊อกเหมือนมันเห่าอะไรอยู่ทางลำธาร ตื่นขึ้นมาฟังก็บ่กล้าเปิดหน้าต่าง
แม่เฒ่าจันเอ่ยขึ้นพลางดึงผ้าคลุมไหล่ให้กระชับ
เห็นว่าเงานั่น ยังวนเวียนอยู่ในป่าใกล้หมู่บ้าน
โอย อย่าไปเชื่อเรื่องงมงาย
เสียงท้วงจากหนุ่มรุ่นใหญ่คนหนึ่งที่เดินผ่านมา เขาคือ ชัย หนุ่มที่มักดูถูกคำพูดของคนแก่ในหมู่บ้าน
พวกเฒ่าๆก็บ่นอะไรกันไม่รู้ หมอกก็แค่หมอก จะไปมีอะไรในนั้นได้
เอ็งนี่มันไม่รู้อะไรเสียเลย
เฒ่าคำแสงตวัดเสียงดุ ชายชราลุกขึ้นยืน ไม้เท้าในมือกระแทกพื้นเบาๆ
คนที่บอกว่าเห็นเงานะพวกเขาไม่ได้เล่าเล่นๆ มีคนไปเจอศพหญิงสาวในป่าลำธารเมื่อวานนี้แล้ว
คำพูดนั้นทำให้วงสนทนาเงียบลงทันที ความเย็นของหมอกที่โอบล้อม ดูเหมือนจะหนักแน่นขึ้น ทุกสายตาจับจ้องไปที่เฒ่าคำแสงอย่างตกตะลึง ขณะที่ชัยยืนอ้าปากค้าง ไม่รู้จะตอบโต้เช่นไร
แม่หญิงสิรินเห็นหรือยัง
แม่เฒ่าจันถามขึ้น หมายถึงแพทย์หญิงของหมู่บ้าน
ศพมัน เป็นแบบไหน
เฒ่าคำแสงทำหน้าเคร่งขรึม ก่อนจะก้มศีรษะลงต่ำ
ข้าได้ข่าวว่าศพโดนทำร้ายดูบอกเหมือนฝีมือสัตว์ป่า มันแปลกจนน่าขนลุก
ทุกคนในวงสนทนาต่างตกอยู่ในความเงียบงัน บรรยากาศรอบตัวเหมือนหมอกหนาแน่นขึ้นอีก เสียงลมที่พัดผ่านต้นสนดูเหมือนจะเพิ่มความเย็นเยือกให้แก่ทุกคนในลานวัด
ถ้าเป็นอย่างที่พูดกันจริงๆ เราต้องแจ้งตำรวจให้ร้อยตำรวจตรีคณินจัดการแล้วล่ะ
แม่เฒ่าจันกล่าวเสียงเบาน้ำเสียงสั่นเล็กน้อย เฒ่าคำแสงพยักหน้าอย่างช้าๆ
หวังว่าเจ้าคณินจะมาทันก่อนหมอกครั้งนี้ จะนำพาเงาร้ายนั้นกลับมาอีก
คำพูดนั้นทำให้ทุกคนเงยหน้ามองหมอกขาวที่ยังปกคลุมทั่วเมือง ราวกับมันกำลังซ่อนอะไรบางอย่างที่น่าสะพรึงกลัวอยู่เบื้องหลัง แปะลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะคะ หรือถ้าขี้เกียจอ่านก็เข้าไปฟังได้ที่ช่อง TikTok YouTube Facebook และ IG ตามลิงก์ที่แปะไว้ค่ะ